ช่องรักการสัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางล่าพัฒนาฉบับเลขทูบของอาจารย์ไอติมวันที่14พฤศจิกายน2568แนวทางเลขทูบเล่าพัฒนางวดนี้5 4 3ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ